ความฝันเป็นการกรีดร้องที่ประจักษ์ชัดเป็นภาพ จิตอันบริสุทธิ์จะไม่หลับไหล หยุดไล่ตามสัญชาตญาณ ให้ปัญญาหล่อเลี้ยงตัวมันเอง ตรรกะเป็นจุดหมายสุดท้ายของเรา จิตใจอันหยาบช้าสมควรประสบกับฝันร้าย หากท่านหลับ จงไปกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็สยองขวัญวันศุกร์นะครับ เป็นคลิปที่ทำตามน้องแนะนำมานะครับ ไม่ใช่ทำตามสั่ง ถ้าทำตามสั่งมันจะมันจะดูดูไม่ดี <laughs> โอเค ขอ Thai analog horror ฝนกรดหน่อยฮะ อ่าหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับ ได้ ไป วันนี้เราอยู่กับ channel ใหม่นะครับ เชฟคุงนะโอเค ฝนกรด อืม จะเป็นยังไง
ไหนคุยว่าไม่หายใจแต่รู้สึกตัวทุกอย่าง
อืม เปิดมาก็ละครย้อนยุคนะครับ ตามสเต็ป
ดูนี่สิ
อืม
ดูสิ ดูให้เต็มตาสิ
อ่า ใบสมรส
ใบทะเบียนสมรสระหว่างฉันกับรถสุคน
อือหือ เดี๋ยว ฉันกับรถสุคนนี่เรื่องอะไรเนี่ย จำไม่ได้ อ่ะ มาละ อืม แถลงการฉุกเฉิน ปกติต้องเป็นกองทัพบกนะครับ ไม่งั้นก็กองทัพไทย อันนี้ทางอากาศ เฮ้ย แปลก อ๋อ ฝนกรดไง ฝนกรด เออ อืม กองทัพอากาศไทยได้พบปรากฏการณ์ที่อันตรายต่อประชาชนทั้งหลาย ซึ่งเรียกว่าฝนกรด ผมว่าเกริ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้คือเกริ่นมาอันตรายเลยนะครับ มัน มัน มันต้องแบบเกริ่นแบบ ได้โจบัวแบบไม่น่าเป็นห่วงมากอะไรแบบนี้ แต่อันนี้เกริ่นขึ้นมาปุ๊บ แม่งอันตราย อืม โปรดให้ประชาชนทุกท่านปฏิบัติตามกองทัพอากาศไทยอย่างเคร่งครัด โอ้ อันนี้มาซีเรียสเฮ้ยประการที่หนึ่งห้ามออกจากเคหสถานหากไม่จำเป็น อ่ะฮะ เพลงไม่มีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเฟรมหนึ่งเหรอ ไม่นะ ไม่เฟรมหนึ่งนะ แช่หลายเฟรมอยู่ตะกี้ ประกาศออกไปเขาอ่า อันนี้ได้ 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 เริ่มมีการแทรกแซงนะครับ ประการที่สอง ถ้าผู้ที่มีสภาพผิวบอบบางอย่าเดินตากฝนหรือควรพกร่มหรือเสื้อกันฝนติดตัวไว้อือฮึ ฝนกรด ทำในสิ่งที่ท่านปรารถนามา format เดิมนะ format เดิม ก่อนที่จะสายเกินไป ขอให้ทุกท่านโชคดี เราจบใช่ไหมเนี่ยยังยัง อืม อ่ะจบจริงๆด้วยเดี๋ยวอาจจะมีหนึ่งเฟรมเราดูก่อน แล้วก็กลับมาออกอากาศตามปกติ โอเคผมชอบนะแบบว่ามันรวบรัดตัดตอนดีนะครับแบบว่า อ่ะฮะประกาศไปเลยว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วก็มีหนึ่งเฟรมที่เหมือนมีคนมาแทรกนะครับประมาณว่า ออกไปเลยฝน ในคอมเมนต์นะครับก็มีสิ่งที่น่าสงสัยในคลิปฝนกรดแต่เสาอากาศปล่อยสัญญาณวิทยุไม่หักหรือพังอือฮึเดี๋ยว ก็คือผมคิดว่าฝนมันอาจจะตกเสาอากาศแล้วสัญญาณจะหลุด อืม กรดมันมีหลายประเภทนะครับบางประเภทมันก็กัดกร่อนโลหะ แต่บางประเภทมันก็ไม่ทำอันตรายอะไรกับโลหะนะครับพี่ครับดูคลิป Thai Analog Horror การนอนหลับอย่างแท้จริง อืมน่าสนใจแฮะ เพื่อนของเราอีกแล้วนะครับ เฮสเตอร์ทีวีนั่นเอง โอเคออก channel ออก channel ซ้ายอย่างเดียวเลยตะกี้ สงวนลิขสิทธิ์การใช้งานส่วนตัวเท่านั้นห้ามเผยแพร่ แล้วพี่เอามาเผยแพร่นี่นะ โอ้โหเพลง เพลงอย่างหลอน เทปบันทึกวิดีโอการเรียนการสอนการนอนหลับอย่างแท้จริง Real Sleep อือหือลิขสิทธิ์ของสถาบันวิทยาศาสตร์กายภาพ แห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราชสองห้าสาม หนึ่งหรือสามอ่ะไม่เป็นไร ผมเกิดสามสอง อือหือ ความเชื่อหรือข้อเท็จจริงอ่ะบทที่หนึ่ง ความฝันเป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นของการนอนหลับ หรือเปล่า ความจริงแพทย์ปัจจุบันลงความเห็นว่าการนอนหลับในสภาวะที่เรียกว่า อาร์ อี เอ็ม Rapid Eye Movement มีความจำเป็นมากต่อร่างกายอะ ถ้าใครเคยศึกษาเรื่องความฝันนะครับ เวลาเราฝันเนี่ยตาเราจะกอก กอกกอกไปกอกมาแบบเนี้ยอ่ะนี่แหละ Rapid หรือเออนี่ Rapid Eye Movement จะเป็นแบบนั้น มันก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ซึ่งถ้าใครๆหลายๆคนหลับแบบตากระต่ายเนี่ยก็จะเห็น ความจริงในช่วง อาร์ อี เอ็ม อาจทำให้คุณฝันได้ แต่ อาร์ อี เอ็ม ไม่ใช่สาเหตุของความฝัน เป็นเพียงความสัมพันธ์กันเท่านั้น ยังไงอ่ะ เดี๋ยวมันสัมพันธ์อะไรกันยังไง ความเชื่อหรือข้อเท็จจริง อ่ะ ตุ๊ดๆ ความฝันสามารถทำนายอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ ความจริง ความฝันเกิดขึ้นขณะที่สมองส่วนต่างๆ โดยเฉพาะ Neocortex หรือหรือ Hex ในฮิปโปแคมปัสถูกกระตุ้น โดยจะถูกผสมผสานและปรุงแต่งเรื่องราวตามประสบการณ์ที่แต่ละคนนึกคิดและพบเจอ อืม ไม่นะ อ่ะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความจริงแต่ทว่า เดจาวูอ่ะ ท่านผู้ชมเคยเคยรู้สึกไหมเดจาวูอ่ะ แบบว่า เฮ้ย กูเคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อนหรือเปล่า หรือว่ากูเคยฝันแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าอะไรแบบนั้น อันนั้นเรียกว่าเดจาวู การนอนหลับช่วยให้ร่างกายและจิตใจสามารถรักษาและฟื้นฟูตัวได้ อืม การนอนหลับอย่างน้อย แปด ชั่วโมงต่อคืนเป็นประจำ ช่วยให้ร่างกายและจิตใจฟื้นฟูตัวเองได้ อืม อย่างไรก็ตามประโยชน์เหล่านี้มักถูกรบกวน จากภาพหลอนหรือสิ่งลวงตาภายในความคิดขณะหลับ เราเรียกมันว่าความฝัน มีมูล อันนี้มีมูลยอมรับจากประสบการณ์ตัวเอง ความฝันเป็นร่องรอยแห่งพื้นฐานของจิตใจ แผนภาพของ เอ่อ คิลแมน การศึกษาของเราได้รับอนุญาตให้ศึกษาเข้าไปถึง จุดศูนย์กลางของระบบประสาท กระทั่งส่วนที่อ่อนไหวซึ่งลึกลงไปถึงจิตใต้สำนึก อืม น่าสนใจแฮะ โอเคแสดงค่าดัชนีของการทำงานไฟฟ้าในสมองซึ่งทำงานอย่างหนักด้วยแรงกระตุ้นในฝัน เมื่อเราอ่านค่าภายในแผนภาพได้แล้วจะสามารถควบคุมกิจกรรมภายในฝันกระตุ้นสิ่งเร้าจากภาพ เยื่อหุ้มสมอง ที่มองเห็นผ่านแบบจำลองยังไงเนี่ย การใช้จุดที่ผกผันของแผนที่สามารถแก้ปัญหาการฝันของคุณในยามนอนหลับได้ อืม ไม่มีความฝันอีกต่อไปนี่คือความสงบของคลื่นสมองที่การนอนหลับอย่างแท้จริงควรจะเป็น ปลุกกระแสต่อต้านความฝัน โอ้มาแล้วนะครับ ปลุกกระแสต่อต้านความฝันกระตุ้นการต่อต้านความฝันของคุณ อืมโอเคคำเดิม แบบทดสอบภาพเคลื่อนไหว กรุณามองยังศูนย์กลางของจออ่ะได้ อืม ไม่ ไม่รู้สึกอะไร การจำแนกความจำ ฟังและออกเสียงด้วยเสียงดังได้อ่ะมา
ไม่มีใบหน้า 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 ไม่มีใบหน้า
ไม่มีใครตายเหรอ อืมการตอบสนอง โอเค อ่านข้อความโดยไม่ออกเสียง หนึ่งเฟรมสองเฟรมสามเฟรมเยอะมากแป๊บหนึ่ง อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ การมี สัญญาณอะไรสักอย่างนี้ครับและอันนี้ก็คือฉันฝันเพื่อให้โลกตื่น ไม่มีใบหน้า ความฝันทิ้งร่องรอยไว้เสมอ การนอนเป็นเรื่องลวงโลก ความฝันเป็นเรื่องของคนเขาขลาดขลาดเขา การนอนนั้นไร้ซึ่งอารยธรรม จิตใจนั้นเป็นปรปักษ์ นี่เป็นเวลาของคุณแล้ว ฉันจะไม่ฝันอีกครั้ง อยู่ให้ห่างจากห้องนอนของคุณ เป็นการดีหากคุณทำสำเร็จ ความฝันเป็นการกรีดร้องที่ประจักษ์ชัดเป็นภาพ จิตอันบริสุทธิ์จะไม่หลับไหล หยุดไล่ตามสัญชาตญาณ ให้ปัญญาหล่อเลี้ยงตัวมันเอง ตรรกะเป็นจุดหมายสุดท้ายของเรา จิตใจอันหยาบช้าสมควรประสบกับฝันร้าย หากท่านหลับ จงไปตายซะ จิตเป็นความคิดที่คิดได้ด้วยตนเอง ไม่มีใบหน้า จิตใต้สำนึกนั้นเป็นปรสิต ความฝันเป็นเนื้อร้ายที่ประจักษ์แจ่มบนใบหน้าที่หลับไหล พวกมันติดตามคุณยามราตรี คอยกรีดเฉือนคุณในความฝัน จิตใจอันหยาบช้าสมควรประสบกับฝันร้าย บ้านของคุณมีประตูที่คุณไม่รู้ ผู้ตื่นเท่านั้นที่คิดได้ การมองเห็นเป็นเพียงการตาที่เปิดเท่านั้น ยังไง การมีปัญญาเป็นเรื่องเหลวไหล ฉันฝันเพื่อให้โลกตื่น โอเค รู้สึกว่าจะซ้ำ เมสเสจจะซ้ำ จะวนลูปนะครับ อือฮึ โอเค เมสเสจวนลูปไปแล้ว การนอนหลับเป็นสิ่งโสโครก อืม ตกใจนึกว่าได้ยินเสียงแมว คุณได้สำเร็จการศึกษาจากการเรียนรู้การนอนหลับอย่างแท้จริง เป็นที่เรียบร้อยไม่ใช่แล้ว คุณโดนล้างสมอง เป็นที่เรียบร้อย ผู้ป่วยส่วนใหญ่รายงานว่าพวกเขาเกิดการนอนหลับที่ไร้ความฝัน หลังจากดูเทปบันทึกการสอนเพียงครั้งเดียว อือฮึกรุณาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากท่านกำลังประสบอยู่กับผลลัพธ์ที่ล่าช้าและหรือผลลัพธ์ข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์แสดงว่ามันมีผลลัพธ์ราตรีสวัสดิ์ยะ มันแทรกแซงอีกแล้ว อืม อ๋อ มี original นะครับ คริส อ่า สตรัป หรือเปล่า ไม่แน่ใจ original อ๋อโอเค โอเค มี reference นะครับ มี reference อืม โอเคนะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ผมว่ามันก็ค่อนข้างน่ากลัวนะ แต่ทฤษฎีการนอนหลับแล้วทฤษฎีความฝันเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะไปหาความจริงมาจากไหนนะครับ ซึ่ง โดยส่วนตัวของผมนะ บางครั้งแม่ง มันบังคับได้อะ มันรู้ว่าเราอยากฝันอะไร มันรู้ว่าเราอยากทำยังไงนะครับ ในความฝัน อ่ะ อันนี้ อันนี้ส่วนตัว ส่วนตัว จริงไม่จริงไม่รู้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชม รับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า บาย สวัสดีครับ เย้